บ่พลาด สูตรนี้มันเด็ด หนักแห้งตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นหนักแห้งแท้ นั่น บ่พลาดอีหลี ทั้งกุ้งทั้งปลาพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยตัวนี้ โอ้ พี่น้องพี่น้องกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยวะ เด็ดดีๆว่ะสูตรนี้ ถ้ามันขี้คุยนะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งกันต่อไปเลยครับ สองอัน ผ่านให้เบิ่งกันต่อไปเลยครับอันนี้ รวมยอดกุ้งบ่สมประกอบบ่ได้สอบมันนี่ปานใด กุ้งก็ตัวใหญ่บ่ทันคือว่าใหญ่บ่ทันใหญ่ อือสาเด้อ เดี๋ยวเทกันนะครับเด้อ ออกมานี่แหละ ประเด็นเดี๋ยวเหลือกันเด้อ มานี่แหละพี่น้องเออกุ้ง ใหญ่บ่ทันเนาะพี่น้อง แปดอันนึงนี่นี่ตั้งใจจะไปใส่ปลานิ่นบ่ถือปลานิ่นถือแต่ปลาขาว สูตรโอวัลตินนี่บ่ปลานิ่นบ่ค่อยเข้านะเขาแต่ปลาขาวให้มันปลาขาวงามๆเนาะ สุดยอดเลยฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดียามแลงครับก่อนสิไปไอ้ดักกุ้ง มาเอาเข่าให้ไก่ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ โอ้ย ฉากไปฉากมาอยู่มา ไก่ไอ้หน่อยผมไอ้โตเมื่อวานว่าผมทาย ว่าเราอยู่หาโตเมื่อเมื่อวานเมื่อเช้าไอ้ไก่แมวมาเอากินอีกแมวลืมเห็นลืมหูหูกัน ลูกบ่ทัน ตัวยางสติ๊กมาให้น้องแม่เพิ่นนี่ตัวนี้เห็นนะ มีสี่มีห้าตัวเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งมือว่านเนี่ยเสร็จสับเบิดเกี่ยงจับ สวยดี ผมว่าแมวแท้ เหลือซ้ำนี่เหลือแต่ตัวงามๆพอกินน่ะเอ้านี่ก็พอกิน ไม่อยากเป็นไก่นี่ไม่อยากเป็นหมานี่มันอยากไอ้อันนี้ นี่พี่น้อง สายบอลสีทั้งหลายนี่บอลปลานี่งามบ่ งามไหมเนาะบอลปลาเนาะ เห็นบอลสีบอลหยังไอ้อันนั้นไอ้ หยังวะ นั่งกวักเออนั่งกวักหลาย เพียบ ไปใส่กุ้งกันเลยครับ ฮอดน้องใส่กุ้งเลยพี่น้อง ฝนก็ตกโอ้มึงฝ่าไปนะ มั่วๆ ฝนตกดีดีให้เบิ่งกันเลยครับ ฝนโอ้เย็นจ่อยได้หนาว หนาวมึง เข้าหน้าหนาวคือว่าเนาะ ปลายฝนต้นหนาว บ่ใส่เล็บดอกพี่น้อง ตื่นแล้ว เบิ่งกันต่อไปเลยครับ ใส่เล็บดอก คือตนเจ้าของยามเช้า สามีพ่อ สองเย็นนะ เย็นจ้อยจ้อย น้ำก็ได้ ขาปลายฝนต้นหนาวแต่ฝนนี่ ยังนำพอเศร้าให้เบิ่งอันสุดท้ายครับ มีแปดอันนึงดอก เฮ็ดอาหารบ่หลาย ให้เบิ่งน้องใหม่เลย ใส่สองน้อง น้องละสามอัน พี่น้อง สี่มือหามือ หรือจักมือประมาณสี่มือหามือได้ ไปใส่น้องพุ่นดอก น้องประมาณอาทิตย์หนึ่ง สิได้โตบ่ มาลุ้นกันนะครับเรื่องอื่น ฝนก็หย่อยป๊อกๆ ไปเบิ่งอันนี้เลยครับอันแรกน้องนี่ บ่ไปเลิกดอก ย่างไปกับบ่ได้ดอก โกมสิอยู่โคตรมองพุ่น ก็มาหากันเองอะเนาะ เย็น ใส่ลงเลิกหลาย ยามมื้อเช้าหรือตนเจ้าของ นอนอยู่บ้านสิบ่ดีกว่าบ่มัน หนาวปานนี้ บ่เป็นหยังดอก อยากมาลองสูตรให้พี่น้องเบิ่งนำละ หวานหมานหรือบ่หมานหรือขี้คุยนะ เบิ่งกันต่อไปเลย ตื่นๆได้แต่นี่ กุ้งตอดงี้งี้กี่เด้เย็นๆจังซี่ เห็นประมาณนี้พี่น้อง เอาไอ้หยังมาคุมจักหน่อย ให้มันสน ตามสูตร ประมาณนี้แหละ เบิ่งกันต่อไปเลย น้ำน้องนี่บ่เย็น คือน้องหันน้องหันเย็นเย็น สิไปใส่หันอันหนึ่งเหลือไปใส่ น้องบ่ได้เด็กสองอัน พี่น้อง เอาตีนแกงแกงแค่หน่อยเด้อ ให้ขี้ฝุ่นมันออก ใส่สุเทือบ่ค่อยอันนี้ พอมาผมก็วางบือวางบือเลย สรุปแล้ว ถือบ่ดีถ้าเฮาแกง แกงให้มันแปลนนะ เฮาจังวางลงสิพี่น้อง นี่ ประมาณนี้นะ แข้งตากูดอกเว้ย ประมาณนี้เนาะ เอาตัวยังมาคุ้มไป ตัวห้อย นี่นะ ประมาณ ประมาณนี้แหละครับ ไปเบิ่ง สองอันสุดท้ายน้อง อีกน้องหนึ่งก็สิพาไป ไปเบิ่งกันเลยครับ ใส่กบพร้อมพี่น้องใส่กบพร้อม ใส่เงียบใส่เงียบพุ่น
เลยเลย
นี่นี่นี่ เงียบกบพี่น้องเงียบปลาซิว พุ่น ในหัวใหญ่เพิ่นพุ่น ใส่ไฟไปใส่อันนี้บ่เนี่ย เหมือนว่าพยายามเมื่อก่อนผู้นั้นได้เด้อ
เออ
ที่ยังมาเช้าครับ มายามไอ้ กุ้ง เพิ่งตอดบ้านเช้ากำลังบุ่มบุ่ม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เนาะ มีอยู่หั่น แต่มันขาดโล บ่ได้เช็คดีๆบ่สิใส่ก็ไปใส่เลยซั่นนะ บ่ได้ซ่อมก่อน นี่ตัวนี้หนักๆพี่น้อง หนักอีหยัง ตึกๆอยู่พี่น้องตึกๆอยู่ ตึกๆอยู่พี่น้อง ส่วนนี้ปลาขาวอีหลีว่ะ ส่วนนี้ปลาขาวเด็ดอีหลี พี่น้อง โอ้มันขาดเลยตัวนี้ ผ่านเลยพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยว ปลาขาวล้วนๆดอกนี้ ผ่านผ่านไปเบิ่งกันต่อไปเลยครับ สุดท้ายพี่น้อง โอ้ย บ่พลาดนะสูตรนี้ บักหอยดิ พี่น้องพี่น้องเอ้ย จังดีพี่น้องเฮ้ย มันไหลมาเทมาพี่น้อง กุ้งนี่พี่น้อง โอ้มันติดนี่เด็ดดีเดี๋ยวกันเด้อ หอยหอยเนี่ย อาหารเนี่ย โอ้มันติดโอ้ยเงี้ยเนี่ย ผ่านดีเนาะ ไปเบิ่งอันต่อไปเลยครับ น้องพี่น้อง น้องนี่ น้องนี่น้ำอุ่นเลย ต่างกันเนาะ โอ้น้องน่ะมันคุ้มเพื่อเนาะ น้องนี่มันหลงเลยบ่อันนี้ มันไปซิ่วเรียนออกนึง ในตัวบ่ มาลุ้นกัน มาพลาดนะสูตรนี้ แล้วก็ได้ มันก็ ใช้เวลา หลาย มือน้ำนะ พลาดหน้า คือเบาเลย โอ้ย เอาแต่กุ้งครับพี่น้องครับ กุ้ง นะ นะ เห็นไหม สูตรนี้มันเด็ดอีดีเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นมันเด้อสูตรโอวัลติน เบิ่งกันต่อไปเลยครับ สูตรนี้มันเด็ดอีดี โอวัลตินครับผม เห็นไหม มันมันขี้คุยเด้ แต่กุ้งกับตัวพันใหญ่ปานใดดอก เบิ่งกันต่อไปเลยครับอันนี้ อันสุดท้าย ของมื้อนี้ อันสุดท้ายของวันนี้ น้องนี่น้ำ เลยอยู่สองอันน้องพุ่น ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน ชวด เต่านินจาหนึ่งตัว ตายตามเคยนะเต่านินจาเนี่ย บ้า ตายบ่มึง เฮ้ยเนาะ ตาย วันเอเล่ พี่น้องโอ้ยน้องมึงเนาะ กุ้งมันหลายแสดงเพิ่นมากินกุ้ง เดี๋ยวกันเด้อ บ่รอดดอก พี่น้อง คนน่ะมันหลายนะ ถึกจางแห้งตัวนี้ เห็นบ่ เฮ้ย มันหมานครับไปเบิ่งน้องไว้ครับผม นึกว่าตายบ่ทันตายพี่น้อง มัน จุกน้ำอยู่ <laughs> ผมเอาไว้นี่ เกือบงับปากผมกับมือเขาบ่ทันตายหรอก ไปทางไปทางมันหากินพอกันจังซี่นะเฮา สองตัวแล้วน้องนี่ ไปเบิ่งกันต่อไปเลยครับผม วันบ่พลาดนะ สูตรนี่ เบ้ย เอาหักอีกแล้วโอ้ย มีตัวนี้ มีอยู่เว้ย มีอยู่ ออกไปที่บ้านบ่มี เห็นไหม เห็นไหม มันบ่ลง หักอีกงานหนึ่งเดี๋ยวกันเด้อ มีแต่บ่หลายปานใด กุ้งตัวใหญ่บ้านใหญ่คักปานใดตัวนี้ เบิ่งกันต่อไปเลย